ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนนะจ๊ะทุกคนนะเออ พบกับผมว่าเฮียหมีที่รักครับทุกคนนะโอ้โหวันนี้เรามาในเกมวัวอีกแล้ว Fortune ox เพื่อนมาในกลุ่มเป็นยังไงกันบ้างโบะเขาให้ โอ้โหสมาชิกตอนนี้มีประมาณโอ้โหสามสิบแปดล้านกลุ่มใช่ไหม เป็นผู้พันก๊อฟแจ้งเกมเข้ามามีเกมวัวด้วยนะเออ ในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นและจังหวะที่มันแตกโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะทุกคนนะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าแต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะนะเออก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับงดเล่นตามนะจ๊ะไปกับทุนสามร้อยนิดๆทุกคนนะสามร้อย สามร้อยไป go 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 มาฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องลงคาถาก่อนใช่ไหมฮัลโหลมาเตอร์ฮัลโหลมาเตอร์ฮัลโหลมาเตอร์เพื่อนไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ bet บาทแล้วกันไป auto สักสามสิบหมุนดูหน้าสวยๆก่อนไม่ต้องรีบร้อนเพื่อน ชื่นใจกินน้ำแล้วมันชื่นใจอะ ลองดูว่าในรอบของผู้บังคับมันจะโบ๊ะบะดีไหมใช่ไหม จากเกมวัวมา ได้อยู่เพื่อนซองแดง โอ้โหได้อยู่ประทัดเพื่อน วาเชื่อมโบะเขาให้ โอ้โหโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบ ลายคำนวณค่อนข้างแข็งนิดนึงนะลายคำนวณค่อนข้างแข็งนิดนึง เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าเรา แบบสักเบ็ดสองแล้วกัน ไป auto สัก สิบหมุนก่อนเพื่อน วายมาบิงเหรอมันต้องอย่างนั้นเด้ โอ้โห โอ้โหไอ้สมหยุด หืม โอ้ โอ้ยังถือว่าเบาเพื่อนดูดิมันไม่ค่อยจ่ายเลยอะ รอบนี้ไม่ค่อยจ่ายเลยนะ โทโบแล้วกันไปสามสิบหมุนก่อน โอ้โหมาวายเชื่อมมา ได้แล้วมันต้องอย่างนั้นดีวายทอมาแล้วควายธนูมาแล้ว เหรียญป้าบเขาให้ไหมวายมาเหรียญมาอ่า ควาย โอ้มา ถุงเงินถุงเงินเพื่อนไอ้ถุงเงินมาเลยได้อยู่แบบนี้คูณสิบโบ๊ะไป สี่ร้อยคูณสิบสี่สิบคูณสิบโบ๊ะสี่ร้อยไปก่อนแล้วกันเพื่อนรักนะ มาแล้วว่ะ comeback แล้วว่ะ comeback แล้วว่ะ โอ้โหโชะเขาให้โชะมา ได้อยู่นะถือว่างานดีอยู่นะเพื่อนนะ
秀了
ถือว่างานดีอยู่นะเออ ทุนสามร้อยดูดิว่ามันจะได้ได้สักเท่าไหร่เพื่อน จะเจ็บหรือเปล่าไม่รู้เลยมาซองแดงคูณสิบวายเชื่อมซองแดงหล่นหรือเปล่าโอ้โห ขอตัวหนักๆได้ปะขอตัวหนักๆซองแดงมาอีกแล้วว่ะซองแดงมันเลยไปแล้วว่ะซองแดงมาเลยมันกลับมาแล้วเพื่อนบกเขาให้ยี่สิบคูณสิบ โชะสองร้อยไปก่อนแล้วกันเพื่อนเริ่มนะ ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะในช่วงเวลาของ lucky time ลูกนะ
钻
โบะ โอ้ยหยกทองโชะเขาให้สี่สิบไปก่อนเพื่อน สี่สิบไปก่อนเพื่อนนะ
六六六，太秀了！
ต่อเนื่องกันมาเลย
钻
สมหยุดมา โอเค ขยับ bet นิดหน่อยแล้วกันนะไป bet สามนะ auto อีกสามสิบหมุนแล้วกันเพื่อนไป ลายคำนวณค่อนข้างดีแต่ค่อนข้างดีเราต้องขยับ bet ใช่ไหม โอ้โห วายไม่ค่อยออกเลยว่ะเออบอกไม่ค่อยออกมันก็มาเออมันต้องอย่างนั้นดิ วายมาสามตัวเพื่อนโบะก็ให้ดอกนี้เป็นไงโชะหนึ่งร้อยยี่สิบสองไปก่อนแล้วกันเพื่อนเริ่มนะ อ่า
太秀了！牛气冲天！
มาควายทองพุ่งมาแล้วเพื่อน ประทัดมาหรือเปล่าอ่าประทัดไม่ออก โอ้โห ทำไมมีแต่หน้าประทัดวะ โอ้โหอะไรวะ โอ้ยดูดิดูดิดูดิ ไอ้ยา ไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนโอ้โหได้อยู่เพื่อนมา สิบคูณเก้าไป เก้าสิบไปก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าถือว่าเบามากทุกคนนะถ้ามัน ถ้ามันออกมาแบบนี้มันถือว่าเบาแต่ว่าประทัดมันออกมาสามรอบแบบเมื่อกี้
钻六六六，
ต่อเนื่องกันมาเลย
秀了！
ต่อเนื่องกันมาเลยเพื่อน
牛财旺盛，牛气冲天！
ไป ซองแดงมาเพื่อน ซองแดงมาเพื่อนไป สิบคูณสามสิบไปโบะเขาให้เพื่อนสามร้อยไปก่อนแล้วกันเพื่อนเลิฟมันต้องอย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้นดิเออทุนสามร้อยเราจัดทุนสามร้อยใช่ไหม ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะในช่วง lucky time ของผู้บันกอล์ฟนะ
牛气冲天！
มาอีกแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนจ๋าถุงทองที่เพื่อนอยากได้ โอ้โหมา หยกทองไม่ออกเลยนะหยกทองหยกทองไม่ออกมาบอกถึงมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยขอหยกทองมาแบบนี้โชะเขาให้เท่าไหร่เพื่อนสองร้อยเจ็ดสิบแต่ไม่มีตัวคูณ ตัวคูณไม่ออกใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ทันเห็น โอ้โหบอกว่าหยกทองไม่ออกมันออกเฉยเพื่อน ไปต่อเนื่องกัน
六六六！太秀了！
ขยับเบ็ดปะไปเบ็ดห้าแล้วกันนะ จัด turbo auto กันอีกสามสิบหมุนแล้วกันไป
六六六！
หยกทองมา โอ้โหสองร้อยเพื่อนได้อยู่ ได้อยู่เพื่อน
太秀了！
โอ้อย่างเงียบอย่าแผ่วอย่างเงียบอย่าแผ่วเพื่อนถุงทองไปสวย
六六六！牛气冲天！
มามาอีกแล้วลูกจ๋ามาแล้วลูกจ๋าหยกทองหรือเปล่าขอสวยๆงามๆพระรามแปดวายเชื่อมาโอ้โห โอ้โหประทัดประทัดเพื่อนประทัดเพื่อนอย่านะไม่เอาไม่เอาเออ โอ้โหสมหยุดสมหยุดสมอย่าหยุดสมอย่าหยุดสมอย่าหยุดโอเค มา โอ้โหประทัด เจ็บใจประทัดว่ะ มาทำ ต้นดินอะไรบ่อยๆ โอ้โหว่าแล้วว่าแล้วเพื่อน โอ้โหโชะเขาให้ร้อยห้าสิบนะ จัดออโต้ ไปอีกสักสิบสามสิบหมุนแล้วกันเพื่อนไป
太秀了！
โอ้โหวายเชื้อมาหยกทองได้อยู่เพื่อนโบ๊ะร้อยห้าสิบเพื่อนมา กำลังดีเลยนะกำลังดีเลยนะเออ หยกทองอีกแล้วโชะเขาให้สองร้อย สวยจังเลยทำไมมันรู้สึกว่ามันโบ๊ะบ้าดีเหลือเกินอ่ะ รู้สึกว่ามันโบ๊ะบ้าดีเหลือเกินเพื่อน หยกทองอีกแล้วร้อยห้าสิบเพื่อน ได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
赞
ต่อเนื่องกันมาเลย
牛气冲天
มา ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยนะขอดีๆของานดีๆเพื่อน ไม่เอาประทัดได้ปะ โอ้โหว่าอะไรประทัด ขอแบบพวกหยกทองอะไรเงี้ยได้ปะถุงทองหยกทองอะไรเงี้ยโอ้โหซองแดงได้อยู่นะ ซองแดงได้อยู่นะซองแดงได้อยู่เพื่อนเต็มแผงห้าสิบคูณสิบโบะเท่าไหร่ ห้าร้อยครับผม โอ้โหสุดอีกแล้วสุดอีกแล้วเกมนี้ อีกสิบหมุนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะถือว่าเราบวกมาแล้วทุกคนนะเราพาทุนมาสามร้อยใช่ไหมบวกจะสิบเท่าแล้วนะ บวกจากสิบเท่าของทุนที่เรามีแล้วนะ โอ้โหวายมาดีว่ะ ลองอีกสัก นิดแล้วกันเผื่อมันจะ กูว่าแล้วเห็นไหม บอกแล้ววายมันมาหลายตัวเออ บอกไว้แล้วมันน่าจะเข้าอ่ะ <coughs> ส้มไม่หยุดส้มไม่หยุดส้มไม่เอาโอเค โอ้โหวันทัดอีกแล้ว ได้อยู่มาหยกทองไหมวายเชื้อหยกทองต้องลงแล้วล่ะหยกทองเลย ซองแดงแน่นอนซองแดงแน่นอนซองแดงแน่นอนเออ โบะเขาให้สิบคูณห้าสิบห้าร้อยไปก่อนแล้วกันเพื่อนเลิฟโอ้โหสิบเท่าของทุนแล้วนะทุกคนนะ ทุนสามร้อยกำไรสิบเท่าเพื่อน โอเคแล้วกันผมน่าจะพอเท่านี้นะครับทุกคนนะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอยากให้ผมเล่นเกมไหนของค่ายไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะผมจะจัดให้ทุกๆเกมเลยนะครับนะโอเคไปก่อนเพื่อน bye bye จุ๊บ